แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย เบนซิน ปรับขึ้น สี่สิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ ปรับขึ้น สี่สิบ สตางค์ มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ตีห้า เป็นต้นไป เบนซิน ราคาเก่า สี่สิบเจ็ด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบแปด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคาเก่า สามสิบเก้า บาท เก้าสิบห้า สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบ บาท สามสิบห้า สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคาเก่า สามสิบแปด บาท แปดสิบแปด สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบเก้า บาท ยี่สิบแปด สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี ยี่สิบ ราคาเก่า สามสิบเจ็ด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบแปด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ อี แปดสิบห้า ราคาเก่า สามสิบเจ็ด บาท ห้าสิบเก้า สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบเจ็ด บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ ดีเซล B เจ็ด ราคาเก่า สามสิบ บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ ดีเซล บี สิบ ราคาเก่า สามสิบ บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์